สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะคะ พบกับสองสาวของเราอีกแล้วนะคะแม่วาสนาน้องนาตยานะคะ สองสาวทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะนาตยา เดี๋ยวจะให้นาตยาทำเข็นรถ <laughs> เข็นรถสายเข็นรถเข็น มาเบิ่งกันนาตยาสิเข็นรถเข็นเก็บขี้ช้าง <laughs> น้องกวางก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะคะตื่นขึ้นมาทำความสะอาดให้พ่อแม่เสร็จแล้วกวาด เก็บเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่ มูลช้างนะคะที่ยังไม่เก็บนะคะ แม่วาดหันหน้ามานี่เร็ว แม่วาดจ๋าหันหน้ามาทางนี้เร็ว นาตยานาตยาเอาเข็นรถเข็นเบิง
มาแล้ววะ
เข็นบอนาตยาเข็นบอ เอายางรถไว้ก่อน
มาพี่ลงมา
ยางรถเอาไว้ก่อนมาหันหน้ามา มาดูนาตยานะคะจะเข็นรถให้ไหม <laughs> มาเข็นรถเก็บขี้ช้างเก็บไอ้มูล แม่วาดเร็วมาเข็นมาเร็ว มาเข็นมาพี่มา เร็วเร็วเร็ว พี่มาพี่มูลอยู่ทางพี่ เก่งเนาะมาพี่มา เอากองนี้ก่อนพ่อ เข็นดีๆเข็นดีๆ เข็นว่าอย่าไปลากเข็นมาทางนี้ มาพี่เร็วๆ เข็นดีๆมาพี่จ้ามาพี่เข็นมาเข็นมา โอ้ถนัดด้านข้างนะคะเข็นมาเข็นมา <laughs> ก็ปล่อยสองสาวเดินยืดเส้นยืดสายนะคะ ช่วงเช้าๆนะคะ แม่วาสนาไปถูตัว ที่ตอไม้นะคะ มาเด้อมาเด้อแม่วาด มาเด้อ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 
มาพี่มาพี่
พี่นาตยามาเร็ว เอาเข็นรถต่อเร็ว มาเข็นรถมา อันนี้มาหมุนมา หมุนมา หมุนมาเข็นเร็ว มาเร็ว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  แม่วาดมาอย่าไปพิงแต่ต่อใหม่หลายมาพี่แม่วาดอะบ่ทำงานเลย อะแล้วก็บ่มาทำงานเลยแม่วาดมาพี่เร็ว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  อานาตยาแล้วลูกเร็ว
เข็นมาเข็นมา
เอาปุ้งกี้ออกพอปุ้งกี้ออก
ดีๆตัว
บิ๊กซี่ล่ะบิ๊กซี่เก็บบ่ บิ๊กซี่เก็บขยะบ่
ไป
เข็นมาดีๆเข็นมาดีๆแม่วาดมาเร็ว จ้าเข็นมาเข็นมาเก่ง เก่งค่ะจอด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  <laughs> จอดจอดจอดให้พ่อตาก่อนให้พ่อตาก่อน แม่วาสนาก็ถูต้นไม้นะคะ <laughs> นาตยาช่วยคุณพ่อเข็นรถเข็นนะคะ เก็บมูลแม่วาสนามาเร็วไปใส่ เห็ดบ้านได้แล้วเลยนี่อีกกองนึง
ถอยมาลูก
เราไปเข็นของเจ้าของพร้อม
มามามา
มามามาเข็นมาเข็นยังเข็นรถมาเร็ว
ถอย ถอย มา เก็บเอา
เก็บรถเก็บรถ
เก็บ
เข็นมาจ้า
เก็บ เก็บมา
มามามาดึงมา จ้าเก่งจังเลยดึงมาอีกลูกดึงมาอีก นี่ละกองหนึ่งนี่ละกองหนึ่ง <laughs> แม่วาดเฮ็ดหยังนั่นแม่วาดอ่ะมาเด้อมาเด้อ มาเด้อแม่วาดเอ้ย มาเด้อมาเด้อนี่มามาอีกของอีหลาบัดนี้มาเก็บของอีหลามาเร็ว แม่วาดมานี่มา เร็ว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  แม่วาดเอ้ย คุณแม่วาสนาไปเอาหญ้านะคะ <laughs> ป้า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  โอ้ยหญ้าเหลือมือว่านตัวนี้ อันแม่วาดนี่ก็ห่วงกินอย่างเดียวเด้ <laughs> เอาหอบเอาหอบเอาหญ้าเหลือมือว่าน หญ้าเหลือไปเอาหอบเอา ป้าป้าถอยบัดนี้ถอย เอากินซะสั่นเบิ่งเบิ่งนาตยาเฮ็ดงานเบิ่งผุ่นเก่งจังเลย นาตยาเก่งจังเลย นาตยาช่วยคุณพ่อทำงานนะคะ น้องกวางน้องกวางมาเอาแม่วาดให้แม่หน่อยเลยมาดูพี่นาตยาทำงาน เก่งจังเลยนาตยาเก่งจังเลยช่วยคุณพ่อนะคะ ช่วยคุณพ่อเก็บขยะนะคะ เก็บมูลนะคะเก็บมูล เก่งจังเลยนาตยาเก่งจังเลย <laughs> เข็นมาดีๆที่หลาให้ในหอดได้ล่ะ คุณแม่วาดก็บุฟเฟ่ ย่าอีกแล้ว มามามาอีหลาเดี๋ยวค่อยกินเห็นแม่วาสนาทานนะคะอยากทานหญ้าเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวอีหลาค่อยทานเดี๋ยวอีหลาค่อยกินมื้อนี้ เดี๋ยวพ่อแม่แม่สิซื้อผลไม้ให้กินเลยนาตยาคือเก่งแถววะ เก่งมากเลย ไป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  <laughs> นาตยาเก่งจังเลย <laughs> นาตยาเข็นรถมาช่วยคุณพ่อนะคะ แม่วาสนาทานอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เวลาบ่าย 2:30นะคะ เวลาบ่าย 2:30นะคะ ก็ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาก็จะไลฟ์ขายอาหารนะคะ ขายผลไม้วันนี้มีกล้วยนะคะ วันนี้มีกล้วย มีอ้อย มีสับปะรดนะคะ ให้สาวๆได้ทานนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาอุดหนุนกันให้หน่อยนะคะ เข้ามาอุดหนุนเยอะๆให้สองสาวได้ทานอาหารนะคะ ก็เช้าๆทานหญ้ากันไปก่อนนะคะ ก็เช้านี้ยังไม่ได้ไปตัดหญ้าให้เลย <laughs> ดูแม่วาด แม่วาดบ่เหลือไว้ให้นาตยาแน่เนาะกินหลายแท้ เมื่อวานคุณช่วงเย็นๆคุณพ่อก็พาเดินไปทานหญ้าแล้วนะคะ ทานต้นหญ้าในป่าแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้โยนหญ้าที่ส่วนที่เหลือให้สาวๆทานกลางคืน เมื่อดาวละพ่อตักแล้วป้าเอาไปถิ่มแล้วไปถิ่มทางไหนกินเอาไปทิ้งแล้วเร็ววันนี้เวลาบ่าย 2:30นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะคะ ช่วยเข้ามาอุดหนุน ช่วยเข้ามาแชร์นะคะ มาชมสองสาวนะคะ ไลฟ์ขายผลไม้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ขอบพระคุณทุกความช่วยเหลือ ขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะป้าออกไปป้าออกไปป้าเอายางรถดีกว่าว่ะอุ้ยนาตยาบ่เอายางรถเลยว่ะเอายางรถกันเด้อเอายางรถอีหลากันเด้อโอ้ยางรถอีหลาตัวไหนวะเอายางรถอีหลากันแน่เฮ้ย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 ยางรถไผนี่ แตกแล้วนะนี่ แตกแล้วอันนี้เอาไปทิ้งเถอะลูกอันนี้เอาไปทิ้งโอ้ยเจ็บหลังอันนี้ไปทิ้งนะลูกอันนี้ไม่ต้องเอาแล้วเนาะอันนี้ไว้ให้เอาออกเนาะมันแตกแล้วนะคะกอดแตกแล้วบ่เอาดอกลูกบ่เอาดอกอันนี้บ่เอาดอกมาเอาตัวใหม่พี่มาเอาตัวใหม่เร็วพี่งามๆตั้งหลายตัวนี่มันแตกแล้วบ่ต้องเอาดอกเอาตัวใหม่ไหนสวัสดีค่ะสวยๆยังสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ยังลูกไหนนาตยาสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่หน่อยเร็ว นาตยาสวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ในลูกไหนสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะ นาตยาคนเก่งสวัสดีค่ะยัง โอ้ยยางรถกันเดี๋ยวไว้ก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยางรถยางรถยางรถ แม่วาดพ่อแม่วาด <laughs> หลังรถพ่อ <laughs> ไปทำอะไรหลังรถเนาะแม่วาดเนาะ <laughs> แม่วาสนาไปเฮ็ดอีหยังหลังรถเนาะมาเด้อมาเด้อ ไปลักกินต้นบักนัดแล้ว <laughs> แม่วาสนาไปขโมยต้นสับปะรดนะคะ <laughs> นาตยาก็ห่วงยางรถ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ เป็นเล็กๆน้อยๆจากครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็ฝากพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครอบครัวของน้องนาตยาแม่วาสนาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนาตยาบ๊ายบายยังไงลูก ไหนบ๊ายบายยังบ๊ายบายยังไหนบ๊ายบายกันลูกเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ